สวัสดีพี่ๆนะนะและเพื่อนช่างทุกคนครับผมช่างเมืองสยามนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะแนวทางนะครับ ซ่อมตู้เย็นพานานะครับ นะครับ เป็นรุ่น นี่ครับ เอ็น อาร์ ขีด บี ดับเบิลยู ซี หกห้า วี เอ็น ที เอช นะครับอาการข้างบนนะครับ ไม่มีความเย็นนะครับ หรือว่าเย็นน้อยนะครับ อุณหภูมิที่ตั้งนะครับ แต่ข้างล่างเป็น เป็นน้ำแข็งนะครับ หรือว่า นี่นะครับนี่เปิดได้สักพักนะเริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วนะครับนี่นะครับ เริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วครับ ข้างล่างนี้เย็นปกตินะครับ แต่ข้างบน ไม่ค่อยเย็นนะครับหรือว่าเย็นน้อยนะครับ ครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ตรวจเช็คมาเลยนะครับ ครับผม อันนี้ แต่ฟังเสียงนะครับ เหมือนพัดลมยังทำอยู่นะครับ แต่ว่าข้างบนไม่มีความเย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะ แผ่นการ์ดดูนะครับ แกะตัวข้าง ข้างบนออกนะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับตัวนี้นะครับออกดูนะครับ ดูการทำงานของพัดลมมันนะครับ ครับ นี่เครื่องนี้เห็นลูกค้าว่าเคยไปซ่อมหลายที่แล้วครับ อาการเดียวกันเลยครับ เดี๋ยวผมแกะ แผ่นการ์ดดูนะครับ นะครับตอนนี้ผมขันน็อตออกหมดแล้วนะครับ มีประมาณสี่ตัวนะครับ นี่แกะออกมาได้นะครับ ตัวนี้มันมีเทอร์โมอยู่ข้างในนะครับ เป็นตัว ปิดกั้นลมนะครับ ไม่เกี่ยวกับไม่ใช้ไฟฟ้านะครับตอนนี้นะครับ นี่แกะออกมาได้นะครับ นี่นะครับ แกะออกมาได้นะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ค่อยมาดูกันอีกทีนะครับตัวนี้ นี่นะครับพัดลมนะครับ ลมทำงานนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะ มีความเย็นขึ้นมานะครับ หมุนนะครับ หมุนปกตินะครับ ความเย็นที่ออกมานะครับ ถูกด้านนะครับ ไม่สลับกันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้แสดงว่าช่วงข้างล่างนี้ทำงานปกตินะครับ แต่นี่น่าจะเป็นที่ ตัวนี้นะครับ ตัวเทอร์โมที่อยู่ข้างในนี่นะ ที่ปิดกั้น ลมออกมานะครับ มันจะมีบาง จะมีตัว อยู่ข้างในอีกทีนะครับ อันนี้เป็น ตัวปิดกั้นช่องลมนะครับ ดูดีๆนะครับอันนี้อันนี้ข้าง ฝาข้างล่างนะครับ มันก็ไม่มีอะไรนะครับขึ้นตรงมาเลยนะครับ เนาะมาหาตัวปิดกั้นนะครับ ที่ผมลองนี่ใส่แล้วก็จะดูความเย็นของพัดลมนะครับ ความเย็นของลมที่ออกมานะครับ อันนี้ขออภัยนะครับอันนี้ถือเองถ่ายเองครับ มีลมออกมา เหมือนว่าไม่มากพอครับ น่าจะมีอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับโอเคนะครับ ที่ผมดูข้างล่างมานะครับ เพราะพัดลมตัวนี้มันเป่า มันใช้ลมเป่าข้างล่างด้วยนะครับแล้วก็เป่าขึ้นข้างบนด้วยนะครับ ถ้าลมไม่ขึ้นข้างบนก็ มีตัวนี้ครับไม่ปล่อยถ้าชั้น ตู้ข้างบนไม่เย็นนะครับก็มีน่าจะมีไอตัวเทอร์โมนี้น่าจะเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะดูนะครับ เนาะ จะแกะดูนะครับ ว่ามันเสียจริงหรือเปล่านะครับ ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกมันจะมีอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้หนึ่งฝั่งฝั่งนี้หนึ่งฝั่งนะครับ เราจะแกะได้เลยนะครับ นี่นะครับแกะออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับมันเป็นเฟืองอีกทีนึงนะครับ นะครับ แต่ตัวนี้ไอ้เครื่องหมายนี้เนาะ ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้เฟืองตัวนี้นะครับเขาหมายมาแล้วนะครับ แล้วก็เราก็หมายเพิ่มนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้คือลายหมายเพิ่มครับ เดี๋ยวเราจะแกะดู เทอร์โมข้างในนะครับ เลยแกะดูเทอร์โมข้างในนะครับ ว่ายังดีหรือใช้ได้หรือเปล่านะครับ ตัวเฟืองต้องหมายนะครับถ้าไม่หมายมันจะสลับข้างกันนะครับเวลาเราประกอบนะครับ นี่นะครับ ตัวข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะไว้ปิดกั้นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าอุณหภูมิใช้ได้แล้วก็จะปิดแบบนี้นะครับ อันนี้ตัวนี้มีวิธีเช็คง่ายๆก็คือเอาไปใส่ ตู้ตู้อื่นก็ได้นะครับหรือว่าใส่ชั้นข้างล่างก็ได้นะครับที่มันเป็นที่มันติดลบนะครับเราจะรู้นะครับว่าใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมไปใส่อีกตู้หนึ่งนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ครับตอนนี้มาใส่อีกตู้หนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังเพิ่งใส่นะครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับ นี่นะครับเอาหางมันตุนลม ตู้ไว้นะครับ เดี๋ยวสักพักเรามาเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะปิดหรือเปล่าหรือว่าปิดตัวเปิดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่ปิดไม่เปิดอะไรเลยก็น่าจะเสียแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ ปิดไปแล้วนะครับ น่ายัง ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ ไปดูนะครับดูมันเปิดขึ้นนะครับ นะเปิดมาแล้วนะครับ แสดงว่ายังใช้ได้นะครับ นี่เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งครับมันก็จะค่อยๆปิดลงครับ น่า ตอนขาลงนี้น่าจะใช้เวลาหน่อยนึงนะ อืมน่าจะไม่ลงนะครับต้องปิดทิ้งไว้นะครับ อันนี้นะครับตัวส่วนชั้นข้างล่างครับผมจะ ผมได้เอาเทอร์โมมาลองเสียบใส่ดูนะครับ เพิ่งใส่ไปนะครับ เดี๋ยวเรา มาคอยดูกันนะครับว่ามัน จะลง แค่ไหนนะครับติดลบแค่ไหนนะครับ ส่วนตู้นี้น่าจะ เกี่ยวกับความเย็นนะครับ เพราะว่าเทอร์โมก็ เทอร์โมปิดกั้นลมข้างบนก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าความเย็นลงไม่ถึงที่ กำหนดไว้นะครับ ก็จะ ต้องทำความเย็นใหม่นะครับทำระบบน้ำยาใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ ถ้าตอนสรุปตอนนี้นะครับก็น่าจะประมาณว่าพัดลมนะครับ อาจมีส่วนครับ พัดลมครับทำการทำความเย็นของมันนะครับ ลมอาจจะไม่ค่อยแรงครับ เดี๋ยวเรามาคอยดูว่าอุณหภูมิที่ลงนั้นแค่ไหนนะครับ แต่ส่วนเทอร์โมที่เราไปใช้ตู้หนึ่งนะครับก็ สรุปได้นะครับว่าไม่เสียนะครับยังใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราเรา รอดูเทอร์โมเอ ตัววัดอุณหภูมิแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับเมื่อกี้เอาเทอร์โมจับนะผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ก็อยู่ที่ประมาณลบ สามจุดสามจุดสี่ นะครับ ตัวนี้น่าจะเย็นช้านะครับก็เลยทำให้ตู้ข้างบนไม่ค่อยเย็นครับ แต่ถ้าถ้าเวลาถ้าเอาของใส่ครับก็จะเย็นช้ากว่านี้นะครับ ตู้นี้ก็ถ้าตามที่ว่านะก็แนะนำให้ทำระบบน้ำยาใหม่นะครับ เย็นแน่นอนนะครับสรุปนะครับ ตู้นี้นะครับที่ว่าช่องข้างบน เย็น ไม่ค่อยเย็นหรือว่าเย็นน้อยนะครับ เป็นที่ระบบน้ำยาครับ ทำระบบน้ำยาใหม่นะครับก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคนะครับฝาก ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ นี่นะครับ สภาพตู้ก็ ประมาณนี้ครับมันก็จะเก่าๆหน่อยนะครับ แต่ตู้นี้ ผมไปดูข้างหลังแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ นะครับ นะครับ รุ่นนะครับ รุ่นข้างหลังก็มีบอกนะครับ สี่หกห้า นะครับ วี เอ็น พี เอช นะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยทำระบบนะครับ แต่ถ้าแบบนี้ก็คิดว่าน่าจะตันที่ระบบมากกว่านะครับ ตันที่ ระบบน้ำยาครับ ต้องทำระบบใหม่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ